ขั้นตอนแรกนะคะของการพูดสัมภาษณ์งานได้อย่างมั่นใจ สวัสดีค่ะ ครูวีนะคะ จากเพจทุกคนมีดี The Hero in You step แรกเลยนะคะทุกคนที่จะทำให้คุณพูดสัมภาษณ์งานได้อย่างมั่นใจ นั่นคือคุณจะต้องเชื่อก่อนว่าคุณเป็นคนมั่นใจ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณฝึกพูด ไม่ว่าคุณจะพูดสัมภาษณ์งานก็ตาม หรือจะพูดต่อหน้าลูกค้าก็ตาม หรือจะพูดต่อหน้ากล้องก็ตาม หรือจะพูดบนเวทีก็ตาม ไม่ว่าคุณจะพูดที่ไหนอะค่ะ แล้วคุณแบบอยากจะสื่อออกมาว่าคุณมั่นใจอะ สิ่งแรกเลยคือคุณจะต้องเป็นคนคนนั้นก่อน นั่นคือคุณจะต้องเชื่อก่อนว่าคุณเป็นคนมั่นใจ และคุณสวมการเป็นเลยว่าคุณเป็นคนมั่นใจอ่า สวมการเป็นคนมั่นใจคืออะไร ตั้งแต่ท่ายืน ตั้งแต่วิธีการพูด และการใช้สายตา ทุกอย่างของการเป็นคนมั่นใจ คุณต้องเชื่อก่อนว่าคุณเป็นคนคนนั้นอ่า และคุณก็สวมการเป็นก่อนเลยว่าคุณเป็นคนคนนั้น เพราะเมื่อไหร่ก็ตามถึงแม้ว่าคุณจะฝึกพูดได้แบบคล่องเลยนะ ตอบคำถาม ฝึกตอบคำถามในการสัมภาษณ์งานได้อย่างคล่องมาก ฝึกบทที่คุณจะคุยต่อหน้าลูกค้าได้อย่างคล่องมาก ฝึกบทที่คุณจะไปพูดบนเวทีได้อย่างคล่องมาก แต่ถ้าลึกๆแล้วอ่ะ คุณรู้สึกว่าตัวเองแบบไม่มั่นใจอ่ะ อ่า คุณก็จะส่งพลังงานนี้ให้กับคนที่อยู่ตรงหน้า แล้วคนเขาสัมผัสได้ทุกคน คนเขาสัมผัสได้ว่ามันมีพลังงานบางอย่างที่มันมีความไม่มั่นใจอยู่ในนั้น แต่เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกมั่นใจว่าฉันนี่แหละเป็นคนคนนั้น รู้สึกว่าฉันมั่นใจในข้อมูลฉัน รู้สึกว่าฉันมั่นใจในการเป็นของฉัน รู้สึกมั่นใจในการพูดของฉัน อ่า ทุกอย่างมันก็จะสื่อออกมา พลังงานก็จะสื่อออกมาให้กับคนตรงหน้าว่าคุณเป็นคนมั่นใจ และหลังจากนั้นนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณพูด คุณสวมบทนี้ คุณจะพูดได้อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ ลองไปปรับใช้กันนะคะ ได้ผลยังไงอัปเดตกันเข้ามา ครูอยากได้ยินเรื่องราวดีๆของทุกคนเช่นกัน ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ เนื้อหาแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพจนี้นะคะ แล้วทุกคนเรามาพบกับครูวีที่นี่ที่เพจทุกคนมีดี The Hero in You แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ